สวัสดีครับ พี่เมื่อกับพี่ชีครับ วันนี้ตอนเย็นพวกเราก็จะมาเด็กๆมาออกกำลังกายเส้นเคย โอ้ย โอ้ย โอ้ยขี่กระโปกเนี่ย ชิต้าเรียบร้อยยัง อ่ะ บัดนี่อย่าเฝ้า อุ้ยเดี๋ยวมึงนะเดี๋ยวมึงได้เป็นเปรตสมใจนะมึงนะ นิ่งๆ พี่แม่ นิ่งๆนิ่ง เฮ้ย บ้านนิ่งคือชิตาเลยเนาะชิตาเนาะนั่น เมื่อเธอน้ำหนักทอแม่เลยเด้ แม่ไม่ได้แหงคือเธอเด้เอาเนี่ยเตรียมตัว เตรียมตัวไม่ได้บอกให้ ไม่ได้บอกให้ญาติเตรียมตัวบอกเตรียมตัวมันนี่จะเย็นหนึ่งสองสามไป อุ้ย แต่สังยี่หลีเด้ โดดสักเขาโหลด แล้วน้ำหนักลูกกับน้ำหนักแม่นะคะก็คือเท่ากันแล้วมันก็แรงเยอะด้วย มันกระโดดใส่เรานะคะกระโจนใส่แต่ละทีก็คือเราจะปิวแล้วนะคะ หงายหลังต่ำเอาไว้แม่โยนให้บอกบัดที่นี่คุณซ้าย อันนี้ก็โซดากบัดนี้ เอามาเถอะแม่ โอ้ยจากอีหยังชิตาเอาให้ได้เด้อลูกเอามือนอนทับ <laughs> โอ้ยเจ๊อ้วนของคุณแม่ เออถูกนะ ชิตามันจะไปลอยเอาแล้วนะมันล้อจังหวะแต่เหมือนมันหูทันมันก็เลยเอาไว้อยู่งามขามัน <laughs> ที่ฉลาดได้มันนะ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  พี่ดูนะคะดูวิธี การหลอกล่อของเจชีเออซัมเมอร์ไม่ รู้สึก ระแวงแล้ว ไม่ได้ละ ทำท่าเอาทำท่าทำท่าเอาลูก ทำท่าเอาทำท่าเอาเออทำท่าเออแล้วก็สวบเอาลูก ทำท่าเอาทำท่าหางปัดไปเลยนะเจชี้หางปัดไปโอ้ยเขียวเธอน่ะเธอคิดว่าเธอคือโกโก้บ่ลูกเธอจะมากัดคุณแม่น่ะ เออเอาเอาคุณน่ะเอาดินดอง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  เออเออเออมากัดแขน แม่งได อ่ะบอกว่าแม่จะลูกทองให้ เพราะว่าไม่ต้องเล่นละบอลให้มือมันไปเล่นเอาเอาจึงอ่ะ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 ตึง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 มึงมึงมึงตีนมันเด้อตึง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 ไปไปเอาลูกบอลไปไป เขากระซิบกระซาบกันก่อนไปเอาลูกบอลนะลูก แต่แม่จะช่วย แต่หนูได้แล้วหนูต้องเอามาให้แม่นะ ไม่ใช่ได้แล้ววิ่งหนีตะเพิดตะตะเลิดตะ ไปใส่ละ เฮ้ยมันขับไปแล้วไปเอา เจชี่ไปเอา มันขาบไปแล้ว เจชี่เจชี่ไป จอบเบิ้งดีๆไปเจชี่ เจชี่ไปทำไมเจ มันมาแล้วมันมาแล้ว มันก็วนเวียนหาเลยล่ะเออมันเห็นวนเวียนหานี่แหละ เออ บ่คือแล้วว่ะเนาะชิตาเนาะ เจรจาสิชิตาเจรจา เบื่อเอาขุดใส่ <laughs> ขุดใส่ เออขุดใส่เลยเออ เออมึงไปไหน มึงไปไหนมึงเจอไหม มันด่าเบอร์ ไม่ได้แล้วไหนไหนมันดูแล้ว หน้าเบอร์ มา มาเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไอ้คือฉลาดนะวะ คุณนะกองดักเลยวะ เตรียมมาอีกชุดแท้นานกว่าแล้ว เขาเขาเปลี่ยนเป้าหมายแล้วชิตาเขาไปแล้ว โอ้กูจิพกกันตัวไหนดีวะ มึงหนาเวอร์เด้อ เดี๋ยวอย่ายกล้อ อย่ายกล้อ เบิ่งตัวนั้นก็คุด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 จะคุดหายัง มามาเบิ่งก่อน มาเบิ่งชิตาก่อน ชิตาหายังลูก เอาชิตา โอ้ยดังดำเป็นหมู่กันบ่ลูก โอ้ยผัวเมียคู่นี่ อ่ามันคือกันเนาะ เขาก็ฮู้ว่าเป็นผัวเมียอ่ะหนึ่ง สองสาม เอาพ่อพ่อมาดิอุ้ยเหมื่อเอ้ย ไปก่อนเขาย่างดี บอกคือเลยบอกคือเลย ขุดเบิ้งเออบักหลาขุดเบิ้ง อืม ค่ะยังไงก็ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากพี่ๆกดติดตาม <laughs> กดติดตามซัมเมอร์นะคะอ่าแล้วก็ชีต้าได้ที่ช่อง Jacob & Maya นะคะแล้วก็จะพยายามนำเสนออ่าวิถีชีวิตของเด็กน้อย rottweiler นะคะ แล้วก็ไซบีเรียนด้วยค่ะยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะคะ พี่มา สวัสดีครับสวัสดีครับพี่มาสวัสดีครับพี่มา โอ้ยไปแล้วนางดำ